สวัสดี เอฟ ซี ยามบ่ายนะครับวันนี้พามาเที่ยววัดเทวราชกุญชรวรวิหารวัดสวยบรรยากาศสงบกลางกรุงเทพละจ้าวัดเทวราชกุญชรวรวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีตั้งอยู่เขตดุสิตริมคลองผดุงกรุงเกษมและแม่น้ำเจ้าพระยาภายในบริเวณวัดรายล้อมด้วยอาคารทรงปั้นหยาศิลปะสมัยรัชกาลที่ห้าผสมผสานศิลปะสมัยรัชกาลที่เจ็ดถือเป็นอาคารปฏิบัติธรรมที่มีศิลปะงดงามหาชมได้ยากในเขตกรุงเทพมหานครเพื่อให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาศิลปะในยุครัตนโกสินทร์ด้วยเอาล่ะครับก่อนอื่นขอพาคุณผู้ชมไปกราบพระขอพรองค์พระประธานในพระอุโบสถเป็นอันดับแรกนะครับให้พี่หนุ่มพี่แท่งพาไปมูกันจ้า
โอ้โหเข้ามาในพระอุโบสถท่านผู้ชมสวยงามมากๆแล้วด้านหลังนะพระประธานก็คือพระพุทธเทวราชปฏิมากร
สวยงามมาก ถูกต้อง
โหพี่แท่งสวยงามมาก
ครับ
และนี่คือนะฮะสถานที่ที่เราจะพาท่านผู้ชมมากราบไหว้เป็นที่แรกเลยเพราะเขาบอกว่าถ้าจะมามูนะขอเรื่องสุขภาพขอเรื่องความสำเร็จได้ทั้งหมดส่วนเรื่องของที่นำมาถวายก็ดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ผ้าไตรจีวร
ครับ อืม
อ่า ก็ท่านผู้ชมก็มากราบไหว้ขอพรกันได้นะครับ
ครับ
วันนี้เราได้มีโอกาสมากราบพระพุทธเทวราชปฏิมากรพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนให้ความเคารพสักการะรู้สึกได้ถึงความสงบร่มเย็นนับเป็นอีกหนึ่งสิริมงคลของการมาเยือนวัดแห่งนี้หนุ่มแท่งอารามทัวร์ก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านมีกำลังใจที่จะดำเนินชีวิตต่อไปด้วยความมั่นคงนะครับเอาละจ้าตอนนี้ขอพาคุณผู้ชมไปนมัสการท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสแล้วฟังประวัติความเป็นมาของวัดแห่งนี้กันเลยครับ
นมัสการครับ เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่กับพระครูวิเทศปริยัติโสพล
ครับ
ผู้ช่วยเจ้าวาดนะฮะวัดเทวราชกุญชรนะครับเดี๋ยวให้พระอาจารย์เล่าให้ฟังนะครับเรื่องราวประวัติความเป็นมาของวัดและพระอุโบสถหลังนี้ครับ
ฮะ ครับ
วัดเทวราชกุญชรเดิมชื่อว่าวัดสมอแครง
ครับ
นะที่ชื่อว่าวัดสมอแคลงก็มีสันนิษฐานอยู่สองประการด้วยกัน
ครับ
ประการที่หนึ่งก็บอกว่าบริเวณนี้มีต้นสมอเกิดขึ้นประปราย
ฮะ
เรียกว่าวัดสมอแคลง
ครับ ครับ
อีกสันนิษฐานหนึ่งก็บอกว่าคำว่าสมอเนี่ยก็คือ แปลว่าหิน
ครับ
บริเวณนี้อาจจะมีหินแกร่งหินอะไรบริเวณนี้
อืม
ก็เลยชื่อว่าวัดสมอแคลง
อ๋อ
อืม
นะอันนี้ก็คือที่มาของวัดสมอแคลงก็คือวัดเทวราชกุญชรของเรานี้
สร้างสร้างเมื่อไหร่ครับ
เป็น
สร้างมาตั้งแต่ปลายกรุงศรีอยุธยา
อืม
เป็นวัดพี่วัดน้องกับวัดราชานี่จริงไหมฮะ
เป็นวัดพี่วัดน้องกัน
เหรอโอ้
สมอราย
ซึ่งในสมัยโบราณ
ครับ
วัดสองวัดนี่ก็ไปมาหาสู่กันบางทีก็ไปฉันข้าวด้วยกัน
ครับ
อืม
นะแล้วก็ไปปฏิบัติธรรมด้วยกันเพราะในสมัย อยุธยานั้นวัดสมอแคลงเป็นวัดกรรมฐาน
ฮะ
โอ
วัดกรรม้ฐานก็คือมีพระมานั่งกรรมฐานมาเจริญวิปัสสนากรรมฐานกันเพราะสมัยโบราณนั้นเป็นป่าทั้งหมดเลยมาสำคัญตรงในสมัยรัชกาลที่สามพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว
อืม
ท่านได้โปรดให้กรมพระพิทักษ์เทเวศนะซึ่งเป็นต้นสกุลกุญชรณอยุธยา
ครับ
ให้มาบูรณะวัดสมอแคลงแห่งนี้ แล้วก็ในสมัยรัชกาลที่สามนี่เอง ทางหัวเมืองทางเหนือ ก็คือเมืองลพบุรี
ครับ
ครับ
นะส่งข่าวมาว่ามีพระพุทธรูปสำคัญองค์หนึ่ง อยากให้นำมาไว้ที่วังหลวงแล้วก็พระพุทธรูปองค์นี้นี่สันนิษฐานเป็นสองประการนั่นก็คือบางบางคนบอกว่ามีข้างในอีกซึ่งเป็นทองคำด้วย
ครับ
อันนี้ก็ไม่มีใครพิสูจน์ทราบ เพราะนั้น วังหลวงก็เลยต่อแพเนี่ยไปนำพระพุทธรูปมาพอแพมาถึงตรงท่าน้ำวัดสมอแคลง
ครับ
ดึงยังไงก็ดึงไม่ไป
นะ
ก็เลยอัญเชิญมาไว้ที่วัดสมอแคลงแห่งนี้
ครับ
อัญเชิญขึ้นมาไว้ที่นี่แล้วก็สร้างพระอุโบสถหลังนี้ขึ้น
ครับ
แต่มีข้อแม้อย่างหนึ่งว่า ให้พระพุทธรูปองค์นี้นี่หันพระพักตร์ไปทางวัดพระแก้วก็คือวังหลวง
ครับ
เพราะฉะนั้นพระพุทธรูปองค์นี้จึงหันหน้าไปทางทิศใต้
โอ
พระอุโบสถทุกหลังส่วนมากจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนี่คือความสำคัญ
้ ครับ
ความสำคัญมากสำหรับพระพุทธรูปองค์นี้คราวนี้ก็บูรณะเสนาสนะต่างๆเรื่อยมา
ครับ
ก็จนมาถึงสมัยรัชกาลที่สี่
ครับ
จึงได้สถาปนาขึ้นเป็นพระอารามหลวง
โอ้
ก็ ตั้งชื่อว่าวัดเทวราช แล้วก็เติมกุญชรลงไปเพราะกรมพระพิทักษ์เทเวศซึ่งเป็นต้นสกุลกุญชรณอยุธยา
โอ
เป็นผู้มาบูรณะวัดแห่งนี้
้ ครับ ครับ
ก็เลยเติมสร้อยลงไปว่าเป็นวัดเทวราชกุญชรในปัจจุบันนี้
ตั้งแต่นั้นมา
ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ครับ แล้วจิตรกรรมฝาผนังนะครับอาจารย์
โอ้สำหรับ
อันนี้วาดตั้งแต่
จิตรกรรมฝาผนังนี่
รัชกาลที่สามที่หนึ่งหรืออะไรไหมฮะ
ใช่ใช่
อ๋อเหรอฮะ
อันนี้มีความสำคัญมากเราเอาด้านบนก่อนนะ
ครับ ได้ฮะด้านหน้าเนี่ย
ด้านบนเป็นหมู่เหล่าเทวดา
ครับ
ชั้นดาวดึงส์ซึ่ง ช่างวาดมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สาม
โอ้
และสีก็ยังเหมือนเดิม
เนี่ยเหรอฮะ
เราใช่เราก็ยังมาซ่อมแซมเฉพาะบางส่วนนะที่เราเห็นนี่คือซ่อมแซม
ด้านล่างด้านล่าง
โอ
บ้าง
้
แต่ว่าด้านบนนั้นไม่ได้ไปแตะต้องเลย
โห
เพราะขึ้นกับกรมศิลปากรแล้ว
ครับ
สวยครับท่านผู้ชมนะฮะมีโอกาสนะครับ
ร้อยกว่าปีแล้วนะท่านผู้ชมสองร้อยละประมาณสองร้อย
แวะมาเที่ยวนะครับ
สองร้อย
สองร้อยปี
แล้วรูปด้านล่างนี่ลงมาล่ะครับมีพระอยู่เนี่ยนะฮะ
สำหรับด้านล่างนี้ก็เป็น ด้านข้างๆหน้าต่างนี้เป็นภาพปงอสุภกรรมฐาน
ครับ
ให้เราได้ระลึกนึกถึงชีวิตคนเรานั้นมีเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป
ฮะ
อันนี้เป็นสิ่งที่จีรังแน่นอนสำหรับ
ไม่เที่ยง
ครับ
ทุกคน
อืม
เมื่อเราจากไปใหม่ๆเราก็ยังพอดูได้ ในสมัยโบราณนั้นผ้าที่เห็นนั้นก็คือเอาผ้านั้นนะพระสงฆ์ก็ไปพิจารณาบังสกุลผ้านั้นมาทำเป็นจีวร
คุณผู้ชมครับการนำผ้าห่อศพมาทำเป็นจีวรเป็นการปฏิบัติมาตั้งแต่ในสมัยพุทธกาลโดยเรียกว่าบังสกุลจีวรซึ่งเป็นวิธีการแสวงหาผ้าจากสิ่งที่คนทิ้งแล้วเช่นเศษผ้าตามที่ต่างๆหรือผ้าห่อศพเพื่อนำมาทำความสะอาดซักย้อมและตัดเย็บเป็นจีวรการปฏิบัติเช่นนี้เป็นการฝึกฝนความไม่ยึดติดในวัตถุและการฝึกจิตให้พ้นทุกข์อีกด้วยล่ะครับ
ภาพสุดท้ายนั่นก็คือเหลือไว้แต่โครงกระดูก
ครับ
อันนี้ก็เป็นสัจธรรมของชีวิต นะว่าให้เรานั้นไม่ประมาทในการทำความดี
แต่ว่าเลยขึ้นไปเนี่ยแปลกตามากมีเครื่องบิน
อันนี้นี่
สมัยสงครามโลก
เขาบอกว่า
มีเครื่องบินมีเรือ
ช่างในยุคต่อๆมานี่อาจจะมีวาดเพิ่มเติมมาบ้าง
ครับ
ฮะ
ในในสมัยยุคนั้นก็เป็นภาพโบราณตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่สามเป็นต้นมา
ครับ
เดี๋ยวหลังจากนี้เราไปไหนกันต่อครับอาจารย์
หลังจากนี้เราจะไปที่พระมณฑปจตุรมุข
ครับ
ฮะ
เราจะไปเรียนรู้ประวัติและก็ความเป็นมา อุโบสถเก่าสำคัญของวัดเทวราชกุญชร
อ๋อ
อ๋อหลังนั้นเป็นหลังเก่า
ฮะ
มีความเก่าแก่และสำคัญมาก
อ๋อ ตอนตั้งแต่สมอสมอแคลงแล้วมั้ง
ใช่
ใช่ไหมชื่อสมอแคลง
กลับมาอารามทัวร์วัดเทวราชกุญชรกันต่อนะครับวัดแห่งนี้เก่าแก่และขึ้นชื่อว่างดงามด้วยศิลปะสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ความปราณีตของสถาปัตยกรรมและงานช่างที่วิจิตรบรรจงสะท้อนรสนิยมทางศิลป์ของยุคนั้นได้อย่างชัดเจนล้วนทำให้ผู้มาเยือนรู้สึกประทับใจตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาเลยนะครับและในช่วงนี้เราจะพาทุกท่านไปยังมณฑปจตุรมุขสถานที่สำคัญที่ใช้สำหรับไหว้พระสวดมนต์ใครที่มาก็จะได้ทั้งความสงบทางใจและบุญกุศลกลับไปเต็มๆตามพี่หนุ่มพี่แท่งไปกันเลย
เอาละครับเดี๋ยวให้พระอาจารย์เล่าให้ฟังนะฮะเรื่องราวของประวัติความเป็นมาของพระมณฑปแห่งนี้ครับ
ครับ
และรวมถึงพระประธานครับผม
ขอเจริญพร
นิมนต์ครับ
สำหรับพระมณฑปแห่งนี้ในสมัยก่อนนี่เดิมเป็น อุโบสถเก่า
ครับ
เป็นอุโบสถเก่าของวัดสมอแคลง
อืม ครับ
อุโบสถเล็กๆหลังเล็กๆมีหลังคาสังกะสีเก่าๆแล้วก็หลังเล็กๆคราวนี้พอ
ครับ ครับ
มีพระอุโบสถก็เลยหลังนี้ก็เป็นพระมณฑป
ครับ
แล้วทีนี้ในอุโบสถเก่าหลังนี้มีความสำคัญมากในสมัยอยุธยาข้างๆอุโบสถหลังนี้จะมีต้นตาลอยู่ต้นหนึ่งในสมัยนู้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าใครเดินผ่านวัดสมอแคลงเนี่ยจะได้ยินเสียงเปรตร้อง
อุ้ย
โหยหวนมาก อันนี้เป็นเป็นความเชื่อที่เล่าสืบกันมาตั้งแต่สมัยโบราณนะในวัดสมอแคลงแห่งนี้
ครับ
เอาคราวนี้สำหรับอุโบสถหลังเก่านะก็คือพระอุโบสถในปัจจุบันนี้เนี่ย ประดิษฐานพระพุทธรูปสำคัญองค์หนึ่งเขาเรียกว่าหลวงพ่อดำ
ครับ
หรือว่าหลวงพ่อบทน้อย หลวงพ่อดำก็คือท่านมีองค์สีดำอย่างที่เราเห็นนี่ปิดทองแล้วก็เลยดูดูไม่ใช่หลวงพ่อดำ
องค์ไหนครับ
องค์องค์แรกเลย
องค์บนสุด
องค์ด้านบนนู้นเลยองค์ด้านบนสุดใช่
องค์ใหญ่นะฮะ
แต่เดิมแต่เดิมสีดำ
นั่นคือหลวงพ่อดำ
แต่เดิมสีดำ
ฮะ
ทีนี้พอมาปิดทองใหม่ก็เลยเป็น เหมือนสีทองแต่ความจริงเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์มากองค์นี้แล้วก็ร่ำลือไปทั่วในบริเวณนี้ในสมัยวัดสมอแคลงในสมัยอยุธยา
ครับ ครับ
แล้วก็มาในสมัยการที่หนึ่งที่สองเป็นที่เลื่องลือมากใครมาขอพรที่นี่จะสำเร็จ
เรื่องอะไรครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของการศึกษา
โอ้
ในส่วนตัวอาตมาเองเนี่ยสมัยก่อนเราก็ศรัทธาเคารพ แต่ว่าเรายังไม่ได้พิสูจน์ดู ก็ไปพิสูจน์ก็มาสมัยนั้นสอบเปรียญธรรมสามประโยคนะ
ครับ
ก็ดูหนังสือไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ
ครับ
ก็เพราะว่าเราเรียนมาแล้วเนี่ยหลายปีก็ตกมา
ครับ
ก็มาขอหลวงพ่อเนี่ย ถ้าหลวงพ่อมีความเมตตาหรือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ก็ขอให้ดูตรงนั้นก็ตรงจริงๆนะโยมนะอันอันนี้นี่ถือว่าเป็นความจริงที่สัมผัสด้วยตัวเอง
พระอาจารย์สอบผ่านนะฮะ
สอบผ่านประโยคสามในปีนั้นเพราะออกตรงที่ที่เรา
อ่านพอดีเออ
อธิษฐานไว้ อ่านพอดี
อือ <laughs> เป็นไงล่ะครับพี่แท่ง ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อดำ พระอาจารย์ท่านยังมาขอพรเสริมกำลังใจ สอบผ่านฉลุย ช่วงนี้ได้ข่าวว่าพี่แท่งติดรอวิชาลืม <laughs> สนใจจะขอพรหน่อยไหมล่ะครับผม
แล้วก็สถานที่แห่งนี้นี่ เป็นสถานที่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือสมัยก่อนจะมีแม่พวง แม่พวงบุญคงนี่เป็นเป็นคนที่ไม่เน่าไม่เปื่อย
ครับ
แม่พวงบุญคงเป็นเรื่องเล่าที่แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวที่เสียชีวิตด้วยโรคระบาดในอดีตและถูกนำร่างไปฝังไว้ที่สุสานเก๋งจีนภายในวัดเทวราชกุญชรซึ่งเกิดเรื่องอัศจรรย์ศพของท่านไม่เน่าไม่เปื่อยเป็นที่นับถือของคนแถวนี้เป็นอย่างมากปัจจุบันมีผู้คนไปขอพรและบนบานศาลกล่าวที่รูปปั้นของท่านโดยเฉพาะเรื่องการขอโชคลาภล่ะครับ
แต่ว่าเห็นมีพระพุทธบาท อันนี้มีเรื่องราวความเป็นมาไงฮะดูเก่าแก่
ใช่ ด้านหน้า
ครับ
ตรงนี้ก็คือรอยพระพุทธบาทจำลอง
ครับ
ซึ่งมีมาพร้อมกันตั้งแต่สมัยวัดสมอแครง
ครับ
ครับ
นะนี่นะเป็นเป็นไม้เก่าไม้โบราณ
โอ้ นี่แสดงว่าพุทธบาทเก่าแก่มากนะ
เก่าแก่มาก
ตั้งแต่อยุธยา
ตั้งแต่อยุธยา
โอ
อืม
นะเก่าแก่โบราณมากแล้วก็เป็นรอยพุทธบาทคู่วัดมายาวนาน
้ ครับ ครับ
แต่คู่วัดมา
อืม ฮะ
ครับ
ตั้งแต่วัดสมอแครง
อันนี้ตั้งแต่สมัยไหนครับบูรณะมา
อ๋อนี้ประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สี่สิบสี่ ที่บูรณะจริงๆ
ครับ
นะก็บูรณะเพื่อที่จะให้เป็นสถานที่ที่จะเก็บรักษาหลวงพ่อดำศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ ครับ
แล้วก็เอา พระพุทธรูปต่างๆที่ภายในวัดของเรามีอยู่เนี่ยนะ
ฮะ
นำมาประดิษฐานไว้ให้ญาติโยมได้กราบไหว้บูชากัน
มณฑปแห่งนี้สร้าง สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
โดยประมาณ
อ๋อครับ นะครับนี่คือพระมณฑปนะครับในวัดเทวราชกุญชรครับท่านผู้ชมครับ
อ่า ใช่อันนี้เป็นตู้พระไตรปิฎกโบราณ
โอ
อ๋อ
นะ
้
นี่
ซึ่ง
สวยงาม
โบราณนี่ประมาณยุคไหนยังไงฮะ
โบราณนี่ก็น่าจะยุครัตนโกสินทร์นะไม่ไม่ถึงไม่ถึงอยุธยา
อ๋อเก่าแก่ ระดับร้อยปีสองร้อยปีที่แล้ว
โดยประมาณ
เห็นยังมีเหมือนเทวเทวรูปของท้าวสักกะเทวราช
ด้านนี้ก็เป็นท้าวสักกะเทวราชจำลอง
ฮะ ครับ
ซึ่งจำลองมาให้ คนที่ เคารพศรัทธาในองค์เทวราชเนรมิตซึ่งวัดเราชื่อว่าวัดเทวราชกุญชรเนี่ยเทวราชก็แปลว่าพระอินทร์
ครับ ครับ ครับ
พระอินทร์อยู่แล้วก็อันไหนที่เป็น
เกี่ยวกับพระอินทร์
เกี่ยวกับพระอินทร์ก็จะนำมาให้ญาติโยมได้
สักการะ
บูชาสักการะบูชากัน
พระอาจารย์ครับก่อนจากกันในวันนี้นะฮะก็ อยากจะกราบเรียนพระอาจารย์ให้ศีลให้พร เอฟ ซี รายการหนุ่มแท่งอารามทัวร์หน่อยครับ
โอ้ ก็ขอให้ทุกท่านหมั่นสร้างกุศลผลบุญนี้ให้เกิดมีในตนเพราะชีวิตของคนเรานั้นก็รู้วันเกิดแต่ยังไม่รู้วันตายเพราะฉะนั้นก็ให้มีบุญกุศลติดตัวเอาไว้เพื่อเป็นกุศลไปในปรโลกสืบไปอ่าก็ขอเจริญพร
สาธุ
สาธุนี่ก็กราบขอบพระคุณพระอาจารย์มากเลยนะครับ
ครับ
อ่า
พาเราเยี่ยมชมวัดนะฮะแล้วก็เล่าเรื่องราวให้ฟัง
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ